สวัสดีวันพระใหญ่ ต้อนรับวันพระใหญ่ด้วยแบบวงการสงฆ์สั่นสะเทือน เพราะสีกาคนเดียว พระสงฆ์หลายรูป พร้อมเพรียงพร้อมใจกันสึก โดยไม่ได้นัดหมาย ในวันที่เก้าเดือนเจ็ด ต่อไปเนี่ยต้องมีแบบลงบันทึกไว้ในปฏิทินเลยไหมว่าเป็นวันสำคัญเกิดขึ้นมาอีกหนึ่งวันอะวันที่เก้าเดือนเจ็ดของทุกปี วันนาลีสึกพระ เห็นอะไรกันบ้างไหม กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น พระผู้ใหญ่ ชั้นเทพทั้งนั้น เจ้าวาดงี้ เป็นศาสตราจารย์งี้ เปรียญธรรมเก้าประโยคงี้ บวชมานานอ่ะ แต่แพ้กิเลสตัณหาในหัวใจของตัวเองอ่ะ ควบคุมตัวเองไม่ได้ สติไม่มี ปัญญาไม่มี แล้วอย่างนี้จะไปยังไงกันต่อละชาวพุทธ มองเห็นอะไรกันบ้างไหม กับสิ่งที่เกิดขึ้น เราเคยพูดเอาไว้เมื่อหลายคลิปก่อนอะว่า การบวชมันไม่ได้การันตีว่ามันจะทำให้คุณหลุดพ้นจากทุกข์ และมันไม่ได้การันตีว่าจะทำให้หลุดพ้นจากวงจรแห่งสังสารวัฏนี้ได้เสมอไป และการบวชเนี่ยมันยิ่งทำให้หลงด้วยซ้ำไป หลงกับสถานะที่ตัวเองเป็นอยู่อะมีแต่คนยกยอปอปั้นยกให้คุณอยู่บนหิ้ง ไม่แตะไม่ต้อง กราบไหว้บูชายกไว้ไว้ที่สูงอะไรเงี้ย มันยิ่งทำให้คุณหลงนะ ดูพระสงฆ์ยุคนี้สิ เกิดอะไรขึ้นบ้าง ข่าวรายวัน สารพัดรูปแบบอะมันถึงเวลาแล้วหรือยังที่เราควรถูกควรต้องต้องแก้ไขมันอะสำนักพุทธต้องแบบแสดงศักยภาพของตัวเองให้มากกว่านี้นะ และอย่างที่เราเคยพูดเอาไว้นั่นแหละว่า ตอนนี้ยุคของพระศรีอานแล้ว และยุคของพระศรีอานเนี่ยจะไม่เน้นการบวชเหมือนในรูปแบบเดิมอีก เน้นที่ความเข้าใจเป็นหลัก คุณสามารถบรรลุธรรม หลุดพ้นจากทุกข์ ค้นพบความว่างเปล่าให้ได้ในขณะที่เป็นฆราวาส ทุกคนเท่าเทียม ปัญญามันขึ้นอยู่ที่ภายใน มันขึ้นอยู่ที่ความเข้าใจ มันไม่ได้ขึ้นอยู่ที่ว่าคุณนับถือศีลกี่ข้อ สองร้อยยี่สิบเจ็ด ข้อ ที่พระสงฆ์นับถือกันอะแล้วเป็นไง ข่าวรายวันดีๆทั้งนั้น มันได้อะไรกับการที่นับถือ สองร้อยยี่สิบเจ็ด ข้อ ไม่ได้อะไรเลย ทำแบบพิธีกรรมเยอะแยะมากมายอะแบบโอ้โห กว่าจะบวชได้ กว่าจะสึกได้ กว่าจะอะไรได้ จะต้องแบบอย่างนั้น จะต้องอย่างนี้ จะต้องนับถือศีลกี่ข้อ แล้วยังไงอะเห็นข่าวรายวันแล้ว รู้สึกไงกันบ้างอะเห็นอะไรกันบ้างไหม ก็อย่างที่บอกนะ ย้ำเหมือนเดิมอะ ยุคของพระศรีอานจะไม่เน้นการบวช เหมือนในรูปแบบเดิม เราต้องเข้าใจและอยู่แบบกับโลกในยุคแห่งปัจจุบันให้เป็นในแบบปัจจุบันอะ เรา เราเองเนี่ยบรรลุธรรมมาอย่างปัจจุบัน และเรากำลังเอาทุกอย่างมาพูดมาบอกมากล่าวมาสอน ให้มนุษย์โลกได้เข้าใจโลกในแบบอย่างปัจจุบัน ที่ไม่ใช่แบบเอาอดีต อดีตก็คืออดีตนะ เอาทั้งหมด มาใช้ในแบบปัจจุบันมันไม่ได้หรอก มันไม่เหมือนกัน อดีตพื้นฐานที่พระพุทธเจ้าสอน ถามว่ามันสมบูรณ์แบบไหม มันก็คือสมบูรณ์แบบแหละ แต่มาถึงปัจจุบันเนี่ย หลายสิ่งหลายอย่างมันผิดเพี้ยนและบิดเบี้ยวไปเพราะอะไร ศาสนาที่มันเสื่อมเพราะอะไรอ่ะ เสื่อมเพราะตัวบุคคล ทำให้มันบิดเบี้ยว ทำให้มันเสื่อมถอย และถึงเวลาหรือยังที่เราควรต้องแก้ไขมันในทั้งหมด ในทั้งระบบอ่ะ เพราะฉะนั้นย้ำนี่คือยุคของพระศรีอานแล้ว ก่อนที่พระศรีอานจะปรากฏตัวเนี่ย ความจริงทั้งหลาย ขยะทั้งหลาย สิ่งที่ไม่ถูกต้องทั้งหลายที่มันถูกหมกเม็ด ที่มันถูกซุกเอาไว้ใต้พรมมานานแสนนานน่ะ มันจะต้องถูกเปิดเผยให้ได้มองเห็นอย่างชัดเจน เพื่อการแก้ไข และมันจะเป็นสิ่งที่มนุษย์จะปฏิเสธไม่ได้ว่า สิ่งเหล่านี้คือสิ่งที่มันไม่ถูกต้อง และมันควรต้องถูกแก้ไข ย้ำนะ การบวช มันยิ่งทำให้คุณหลง มันไม่ได้ทำให้คุณบรรลุธรรม มันไม่ได้แบบทำให้คุณหลุดพ้นจากทุกข์ มันยิ่งทำให้คุณหลงทางไปไกลอ่ะ กับสถานะที่กำลังเป็นอยู่ ทุกอย่างขึ้นอยู่ที่ความเข้าใจ ไม่ได้ขึ้นอยู่ที่ว่าคุณสวมชุด รูปแบบฟอร์มอ่ะ แบบฟอร์มที่ชุดที่สวมใส่อ่ะ เป็นแบบไหน ถือศีลกี่ข้อ สองร้อยยี่สิบเจ็ด ข้อ บวชแล้วได้อะไร ดูปัจจุบัน ดูข่าวยุคปัจจุบันอ่ะ ไม่เถียงนะว่าพระดีๆก็มี แต่ถามว่าอีกนั่นแหละ พระดีๆทั้งหลายเข้าใจคำสอนของศาสดาดีแล้วหรือ ก็ยังเห็นสอนกันแบบผิดๆ ยังมีอยู่เยอะแยะ และอย่างที่บอก ถ้าคุณสึกออกมาใช้ชีวิตอย่างฆราวาสธรรมดา คุณใช้ชีวิตไม่เป็นหรอก คุณมีชีวิตอยู่กับโลกแห่งความเป็นจริงไม่เป็นหรอก กับการที่ต้องดิ้นรนกับความเป็นจริงของชีวิตอันแสนเจ็บปวดอ่ะ คนละสถานะ คนละรูปแบบ ถ้าจะบรรลุธรรมให้ได้แบบเจ๋งสุดอ่ะ คุณต้องบรรลุธรรมในขณะที่เป็นฆราวาสแบบเรานี่ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวจะมีอะไรพีคๆในวงการสงฆ์ให้ได้แบบ ได้รู้ได้เห็นอีกเยอะอะ อย่าตกใจก็แล้วกัน